สวัสดีค่ะ พบกับชุติมานะคะ ในช่อง YouTube Channel ของนักขายสายเที่ยวกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พามาดูภาพมุมสูงนะคะ แต่เป็นสิ่งที่พิเศษสุดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังขับรถวนรอบวงเวียนนะคะ ที่นี่ขนาด ยี่สิบสอง ไร่ค่ะ รถแต่ละคันนะคะ ก็จะแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่ทำได้เหมือนกันก็คือรถเก๋งนะคะ รถกระบะนะคะ หรือว่าจะเป็น Fortuner เนี่ย ทุกคันวิ่งบนวงเวียนของเราได้นะคะ ตรงนี้นะคะที่เราวิ่งกันอยู่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นถนนรอบวงเวียนเลยทีเดียว บรรยากาศภายในวงเวียนสวยและร่มรื่นมากๆค่ะ นอกจากนั้นนะคะ บรรยากาศด้านนอกนะคะ ที่ดินแบ่งขายของเราตอนนี้เรียบสวยและงดงามมากๆเลยทีเดียว วันนี้นะคะ ลูกค้าหลายท่านได้มีโอกาสเข้ามาชมที่ดินพร้อมๆกับเราค่ะ บอกได้เลยว่าสวยมากๆ อยากได้อยากจองแล้วค่ะ แต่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 อดใจรอกันหน่อยนะคะ เราเปิดให้จองพร้อมกันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เวลา เก้าโมงตรงค่ะ แถมโปรโมชั่นที่พิเศษมากๆนะคะ คือท่านถือเงินมาเพียง ห้าหมื่น บาท ใช่แล้วค่ะ ห้าหมื่น บาท เป็นเจ้าของที่ดินที่นี่ได้นะคะ หลังทำสัญญาเข้ามาทำประโยชน์บนที่ดินได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราให้ชมบรรยากาศแนวราบนะคะ ของวงเวียน ยี่สิบสอง ของเรานะคะ วงเวียนนครนายกที่บอกแล้วว่าพรีเมียมและพิเศษจริงๆค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจที่ดินแล้วยังไม่ได้เข้ามาชม พรุ่งนี้นะคะ เข้ามาชมพร้อมกับจับจองกันได้เลยนะคะ กับที่ดินขนาด สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ตารางวานะคะ ถึง สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวานั่นเอง ที่ดินขนาด หนึ่ง ไร่กว่าๆนะคะ กับราคาที่ถูกและคุ้มจริงๆ เราเช็คราคาให้แล้วนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นใครนะคะ ก็สามารถซื้อที่ดินกับเราได้ ไม่เช็คเครดิต ไม่เช็คบูโร ไม่เช็คประวัติต่างๆ สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ สอง ติดต่อคุณชุติมาเท่านั้น พรุ่งนี้มาเจอกันที่หน้าแปลง เรียกหาชุติมา ชุติมา ชุติมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ